ก็ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ยขาโอ้
บักตามึงไปบ้านประทัดได้
ยัง
ให้ป้า ว่าพัด
โอ้ยเพิ่งรับอาจารย์แล้วนี่โจ๊กทำนี่สบาย
สิฟ้าไปใส่เลยนี่มาผูกแขนก่อน
เออ
ตะสวน
เขาถ่ายคลิปให้เราไหล ไลฟ์สดมาผูกแขนก่อนเขาติดไปแล้วแม่
ผูกแขนก่อนมาผูกแขนก่อนเนี่ยแขนจะได้ผูกด้วยเนี่ย
พูดแปลปอกกล้วยมั้ง
เอาอยู่บ้านไปเอาอยู่บ้าน
เอา
มาลำลาน้อง
ไปเอาอย่างเจ้าบ่ผูกให้คอยบ่
มาปลูกเห็ดยางตามทุ่งหน้าไง
เอายังบักเบียร์มันยังไปผูกผุนตามไปหอนรถไปโค้มันเด้
ไปเอาเชือกไฟมา
พูดปอกกล้วยพุ่น
นี่ไฟมี
เอาสายให้ดูลิกมากหน่อยมีสายว่าง
ไฟ เตรียมมาหมดแล้ว
มานี่มานี่
ไม่มานี่
เว้ย
ลงมาก่อน
ไป
มานี่มานี่
มาเฮ้ยมา
มานี่มานี่
อีเจ้า
ไม่เอิ้นหมาตะบอกมานี่มานี่
เฮ้ยมันบอลงจากรถมานี่มันถึงแค่ละ
อิหยัง
ว่ารถบักไหนรถบักไหนขับรถอยู่เหนือมา
โอ้สั่งตรงจากบุรีรัมย์เลย
เอาไปหน่อยสิ
เดี๋ยวจะแวะไปหาเจ๊อยู่ แล้วแต่เจ๊แล้วแต่ป๋า
โอ
ผมจะแต่มีไฟผูกอยู่
้
คนละอันเอาคนละหนึ่ง นะ
จะผูกตรงไหนผูกคอวะ
เจ๊ผูก
โน่นให้ตามนั่นให้
ช่องใครโอ้
โน่นจะให้ตาใส่ให้
เอาเนี่ย
ให้ตา
อยู่กับพี่ตะกระดอซิ่งฮะ
โอ้
เอามา
อะไรอันนึง
ก็ให้
โอ้ขอให้ร่ำขอให้รวย
เอาสิผูกแขนละบัดนี้ ผูกแขนแล้วครับ
เอา
วันใดวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งข่อยก็สิได้มาปลูกลูกไส้เจ้าคือเก่า
มาโหลดมาโหลด
บางอันนี้แม่งโมโหเวียบอกปอบเลย
เอามา
เอา ผูก
ให้ไม่แตง อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกับพระพร ให้ได้ลูกสัก10 โล
เป็นทีมฟุตบอลเลย
เอาลูกให้เยอะๆเวลาเปิดทีมไมโครจะได้ไม่ต้องจ้างลูกน้อง
เออมึง
มันยาก
รถดำรถไปโกง
ไอ้คนหนึ่งมาไอ้คนหนึ่งไม่มา ดูอย่างนี้ผมเอาสัก3 โล
สาธุ
เอาอาจารย์ออด
ครับผม
ให้ร่ำให้รวยอยู่กับแม่แตงนานๆ จนอะไร
ใจจนเท้า
จนแก่จนเฒ่า
ไม่เท้ายอดทอง
ไม่เท้าไม่มียอดทองแล้วยอดเพชร
ตะบองเพชร
จัดเอา ร่ำรวยร่ำรวยเอา
คร
เจัริญเจริญ
บ ขอให้มาทุนให้โรคหายติดหายไข้
คุณต้อง
หายเก้า
ให้เก่า
ก็ด้วยหายเก่าหนู
โอ้มันเป็นอะไรกัน
เอ้าทำไมเป็นงั้น
โอ้
กินไก่เยอะ
เอานี่ เตะอด
ไปแล้วครับอาจารย์ออด
หายโจ๊กโจ๊กเนาะวันนี้
ล่ำลาแล้ว
โอ้กี่โมงแล้ววันนี้
10 โมงกว่า บ่ต้องเฝ้า ไอเราก็นึกว่าคุณจะอยู่โน่นสาเดินแนว
ผูกข้อให้ไป ว่าห้ามผูกเดี๋ยว เอาก็ให้ปลาสุนทำงานครับเฮ้ยจะไปทางไหนดิ
เอาลบ
ไปโฮมไปโฮมไป
อันไปปลูกเพิ่งพ่อจะเดินว่าไรบ่
ได้เมื่อละ
ได้บ่
ได้เมื่อ
ได้พ่อจะเดินว่าไรบ่
ไปโฮมไปสวนเลกันหุ่นไปโฮมไป อ๋อกำลัง
ตาแก้วมันมาคุกเข้าไป ไอ้แม่จอดไว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวได้ดีโอ้ยขายก็บ่ขายเว้ย
โอ้ย หาเดือดร้อน
เห็นไหมเจ้าของเขาบอกแล้วว่าหาเดือดร้อนแทนเขา
ขายบ่เสือ ขายบ่เสือ
โอ้
รถจับ
ไปโฮมใส่แม่งวัดเดียวละมันยังมีโฮมเนาะ
เอาไปผูกลงอยู่ขาดมันยังขัง
เออนี่ละศักดิ์สิทธิ์
โฮมตะครบอยู่แล้ว อุ้ย เฮ้ย
กูลืมปิดไอ้นั่นให้ตะสุน
หมกกระต่ายนะ
หมดธรรมดา ไอ้ในโหมดเฮ็ดเล่งสุดเลย เออจวดที่นี่ตะสุนใส่เลย
เราว่าเราอยากใส่อยู่เราหาหม่องใส่บ่พอแล้วว่ะ
บ่
เออ
โอ้ เล่งสุดโหมดเฮ็ดเลย
เอา
จานเรามาหล่ำมาล่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ใจระบีดานบ่นอวัน
จารย์ออดก็ จะไปอยู่
ก็
เอาน้องบัวลำพู
วันนี้
อเมริกา
เมื่อวานไปหลายช่องอยู่แต่ว่าบอกเขาว่าจะเพิ่งลงคลิป
เอาบ้านแล้ว เจอกันที่ต่อไปสวัสดีค่ะ
บอกเขาว่าจะเพิ่งลงคลิป
แล้วเราผูกว่า บอย ตอนเราเด็กหน่อยก็ไงผูกตัง
นี่ โอ้แต่น้องหมิงมันยังผูกไห้ยังขึ้นนั่น
กันน้ำกันน่ะล่ะ
เออเอาให้พ่อใหญ่ผูกผู้เดียวสันเอา
เป็น20 บาท
ผู้นำของ
ไม่มีแบงค์ 20 ไหมล่ะ
สอุดมศิลป์ เมื่อวานไปหอดบุกเบียร์ไปแล้ว
เอาตา เจ้าอยากจะแบ่งหยัง
ฮะ
นี่แบ่ง20บ่
โอ้ยถ่ายคลิป
ซุมือมันแบ่งเหลียงเลย
ไม่แบ่งอีกแล้วแบ่ง20
เอาสำนันละขังคือเก่าละ
ผูกแขนสำไรก็เอาให้แต่ผูกแขน
ขังคือเก่าละ
มีเหรียญบ่
ผักแน่เนาะ
แถม
มีบ่เงิน
หาเหรียญ 10ก่อน
มีบ่เงินน่ะ
รถเกียวไปใช้รถเกียวก็ไม่เห็นวะ
รถเกี่ยวไปจอดไว้อยู่สวน
ไอ้ให้สองใบเด้อสองคู่
บื้อมีสมทบบัตรนี้
อย่าว่ามันบ่ได้มีหลายคือเขา
โอ้
อั
ถ่ายคลิปมือนึงก็100 กว่าบาท
นบัดนี้บัดเวลาข่อยผูกขึ้นนี่สองเท่ามันวะ
เออ40
ฮะ
40 บาท
40 บาท
เออ
ไหน40 บาท โอ้สงสัยสิถึกใจแล้วว่าบัตร โอ้ยเฮาก็ขึ้นว่าสิขุดเบิดสาเว้ยเบิดหน้าเว้ย่
บ
อู้คันใดเบิดหน้านี่เว้ยบัก
ขุดยาวไปอย่างนี้เลยวะ
อย่าให้แม่อดโอ้ยอย่าให้อย่าให้อย่าให้โอ้ย
เดี๋ยวเอา ไปสร้างไปแปลงน้ำกัน
ครับผม
โอ้ยอย่าให้อย่าให้คนอื่นเขาสิอยากไล่
เขามีลู่ทางเขาก็ไปเฮ็ดอาชีพเจ้าของ
ครับผม
บ่ต้องว่าสิไปรับจ้างเขาดอกเป้าหมายหลักเขารับจ้างก็รับจ้างไปจนตายแหละคันเขาตั้งตัวเขาได้เขาก็เฮ็ดเอาของเจ้าของเฮ็ดหลายได้หลาย
ครับผม
รับจ้างเขานี่
ครับ
70ก็ได้10เด้แม่นบ่ล่ะ
เราก็ต้องไปหางบประมาณก่อนหาทุนก่อนมันยัง
คนสุดท้าย เอามันให้อยู่แม่มันลวง
เอา
แม่มันลวงมันบ้า เอามันให้อยู่
เอามันให้อยู่มันวะ
พ่อแม่พ่อเฒ่าพามีแล้วก็สร้างแปลงดูแลเขาแม่นบ่ล่ะ เขามีอยู่แล้ว แค่รักษาแค่นั้นเขาบ่ต้องหาเพิ่มเขาก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
มาบัดนี้ให้ข่อยผู้หน่อยผูกแขนเขาสิบ่ว่าบาปบ่
บ่บาปดอก
ฮะ
มาอวยพร
แม่นเนาะอวยพรเนาะ
ไปขอคำอวยพรเฉย
เดี๋ยวตั้งขามัน
โอ้เขาเฒ่าแก่เนาะผูกแขนมีแต่แบ่งพันแบ่ง500เนาะอันนี้ก็ผูกมัดกระเป๋าเลยเอา
ๆไปรับ เฮ้ย
มีเท่าไหร่ให้หมดเลยทำนั่นล่ะ
จกเอาเลย จกเอาเลยจกเอาเลย เอาบัตรประชาชนมา
ใจว่านี่ผูกแขนให้หมดกระเป๋าเลยเพราะว่าหมดกระเป๋านี่
บ่บัตรประชาชนบ่มีหยังดอก
บัตรคนจนมีเงินเดือน
บัตรคนจนก็บ่มี
มันต้องเอาใบขับขี่มัน
เพราะว่าเมื่อกี้เติมน้ำมันรถหมดแล้วไอ้แจกเอาไว้ซื้อขนมน้ำทางเด้อ
เอา
บ่มีหยังให้ดอกครับ
โอ้
มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นล่ะ
เอาไว้มันซะ
พ่อ
บ่ไปรถเอาไปซื้อข้าวกินน้ำทาง
เดี๋ยว มันบ่มีเงินกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง มันสิไปถ่ายของถ่ายคลิปอยู่นะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
มี
อนาคต
อัน
ก็เหมือนที่สตอว่าล่ะ
นั้นบ่ มีอันนั้นบ่
ก็แน่นอน
หมดแล้วสำนันนะพี่ในกระเป๋าให้หมดกระเป๋าเลยครับ
เออ มีอันนั้นบ่
ถ้าพอมี
ซัมมี่
นะ
ลู่ทางแนวทาง
มีรับโอนบ่
โอ้เดี๋ยวส่งหมายเลข
ในการทำมาหากิน
โอ
บัญชีมา
มันก็จะ
้
ได้ได้ได้
มันย่อมดีกว่าที่
โอนให้โอนให้
ได้ได้ได้
เราจะได้รับจ้างเขาเนาะ
อยู่ดีมีแห้งครับลำลำรวย
ไปตาม
ขอบคุณครับ
ๆเก็บได้ไข่
โอเค
เอาเดินทางไปใส่มาใส่กันตลอดปลอดภัย
อนาคตก็เหมือนว่าเราจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ค่ะเราต้องมีการพัฒนา
คันใหม่ตัวคันนี้แม่นบ่ คันใหม่แม่นบ่
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนขอให้รวยขอให้รวย
รถร่วมบ่
ต้องมีการพัฒนาชีวิต
สาธุ จุบ
เพื่อ
จุบมันขึ้นจุบมัน
อยากให้มาอยู่
นะจูบบ่ฮอดโอ้ยหน้าผากมันใหญ่
ขึ้นจุบมันขึ้น
ด้วย เราจะจมปลักกับสิ่งเดิมๆมันก็ไม่ได้แม่นบ่เราต้องไปหาอนาคตที่ดีกว่าเดิม
ครับ
อ๋อ
270
โอ้ยเหมือนกระเป๋าอันนี้นั่นน่ะ
เออฮอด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 อันสารคามอยู่
ส่งค่าน้ำมันส่งค่าน้ำมันรถ
เติมมันเมื่อกี้ว่า500เหลือซ้ำนี่ล่ะให้หมดเป๋าเลยใจว่าเอา
รถเก๋ง
เออ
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 ใจบ่คอยให้จกเอาในกระเป๋าเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิไปวนแถวสารคามบัดนี้
แชมป์โอนตามหลัง
เอาเบิดเลยเสียองค์เสีย
เออตา
อืม
แชมป์โอนตามหลัง
อุ้ยเอาเบิดเลย
ไปหาตาตุงยัง
เออ
ไปเบิดแล้ว
ไปหมดแล้วเหลือสองคนเหลือเท่านี้แหละ
ก็เลยลงขีดบ้าน
เหลือเท่านี้แหละ
คอยเบิ่งอยู่หันเขาว่าเอาเจ้าไทยซ้ำนี่เจ้าก็ไทยดี
เอาเรื่องว่าไทยอี
เอาก็
เออสั้นๆค่าคืบนึงแม่
หยังแป๊บเดียวจบแล้ว
เออกันยังว่าเขาม
เออนอก เดี๋ยวเวลานีอกเดี๋ยวเราให้ฟัง
ก็ดีใจน้ำพี่ทั้งสองคนน้ำค่ะ
ก็จักสิว่าจังไดครับ
คบกันมาหลายปีแล้วล่ะเนาะก็ยินดีนำ
ก็รู้จักกันมาโดนเติบ
ครับผม
หายใจบ่โอ้ใจหายบ่
ไม่หาย ไม่หายใจโอ้ใจไม่หาย
โอ้ยอย่าให้อย่าให้ อย่าให้อย่าให้ ผู้อื่นเขาอยากไล่ โอ้ยก็
อะไร
จักสิว่าจังไดครับ เนาะ
อยู่ดีมีแห้งเท่านั้นตัวเนาะ
สำนันตัว
ครับผมเดี๋ยวมันสิมีมันมีเวลาอยู่ดอก การเดินกรกฎาได้กับเสมายามดอก
โอ้ย บ่ตายจากกันดอก
เดี๋ยวขอยก็จะไปหา
จากหนองบัวลำพูจา
น้องบัวลำพู
ขี้ไก่อยู่ขี้ไก่อยู่
กบุรีรัมย์ไปหนองบัวลำภูบ่ไกลดอกเดี๋ยวสิพาไปดอก
มาสร้างเสียง
เออสร้างเสียงขี้ไก่อยู่
สร้างเสียน
ขี้ไก่อยู่ มันโค้งไม่หลาย
เออ
แม่นบอกมันคุ้งหลายๆบอกต้อง
เออนั่นแหละบ้าน
ละ
งอกแงกบ้าน
สร้างเสียน
เออ
แคบๆนั่นน่ะ
นั่นละ
โอ้ย
เอามาจากสีบุญเรื่องมาโน่นสังเลยมันผ่านเลยเหรอ
บอกทางแคบๆรถ 18ล้อเข้าไปน่ะเออ
นั่นแหละ
ก็ผ่านหน้าร้านอยู่แล้วเลย
นั่นละ
นั่นแหละ
แม่นบอกเขาผ่านแล้วบอก
ผ่าน
แต่แล้วมันโค้งหลายโพดกระดอกน้องบัวลำพู
เขาบ่ได้สังเกตลงอันร้านกาแฟบ่
ว่าเป็นเห็นนี่หรอกใช่นี่ มา
ก็
ขันไปอยู่สายมือ
โน่นสัง
ถ้าไปทางโน้นจ้ะ
แม่น
เอออยู่สายมือ
ว่ามันแบบ
ร้านขายของแล้วก็
เออ
ย่างมาประมาณ 19 ย่างประมาณ19ไปหอร้านกาแฟ
ทางแคบๆนึงดอก แต่สิไปเส้นกาแฟกินอยู่
โอ้กินฟรีโลดกันไปนั่น
เจน
เออ
ดูเจนไหม
เดี๋ยวสิมีผักมีหญ้ามีหยังให้
หยาว่าเอา
ของฝากให้พร้อม
ติดเบิดละหลังบ้านหมูเราปลูกสวนเต็มเลย
ไฮไลท์กับอวยพ่อทางผู้ดีกับว่าให้น้อยกับว่าคือ
นั่นล่ะ
เอ๊ะ
สัจธรรม
เลาะให้คลิปเท่านั้นก็ได้ช่องเขาคนตามเท่าไหร่นี่
ฮะ
คนตามเท่าไหร่
มัน20,000กว่าแล้ว
20,000 โอ้วุ่นน่ะ
มันเฮ็ดเอา
ถ่ายเอาเรื่อยๆไม่ต้องไปเน้นดอกว่าสิไปขับแมคโคร
มันเอามันได้อยู่ดอก
นี่ถ่ายไว้แล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดินทางไปก็จะค่อยๆลงไปลงไป
เพราะ ไอ้ออดเน้นถ่ายเองนะ
เจ้าต้อง
ก็ให้ออนเลยถ่ายเอง
นั่นแหละ
เจ้าก็ย่างเลาะแถวๆนั้นก็ดิ
เมื่อแบ่งอะถ่ายให้ออดเป็นคนบอกนำเออมันสิเป็นเบิ่งกันเพราะว่าคนหูจักออดหลายแม่นบ่ล่ะ
ก็เหมือนพี่เหมียวถ่ายให้น้องมิ่นไง
เอาเฮ็ดจังซี่มันก็อยู่ได้แล้ว
อืม
แต่ไอ้เฮ็ดโอยอโอยอนี่ก็เดือนละ10,000 กว่าบาท
เดี๋ยวจะซื้อไม้นั่นให้ดอก
ไม่เอาไม่ลอย
แต่ว่า
เออไว้บลูทูธ
โทรศัพท์รุ่นนี้
ไม่ก็ถูก โอ้โห
โทรศัพท์แกกระชัดเด้ล่ะ
ก็ให้มันชัดกว่าหน่อยจังหน่อยแม่นบ่ล่ะโทรศัพท์ต้องดีๆจังหน่อยดิ
โอ้สำนี
ถ้าภาพบ่ชัดภาพหยังก็พยายามใส่ไมค์กันสั่นเอาอีหลีมันมีผลทุกอย่าง
คนกับเบิ่งอยู่ อืม
ถ้าภาพบ่ชัดภาพสั้นภาพเต้นนี่เสียงบ่ชัด
แต่ มันกระชัดอยู
คนเบิ่งก็สิรำคาญนั่นล่ะเฮาก็
่
โทรศัพท์แกชัดเนาะ
เอาดีกับทางนี้
โอ้ยนี่เจ้าเบิ่งข่อยเอาเครื่องคิดเลขไทยนี่คนยังมึงอยู่ไหม
เอออันเครื่องคิดเลขนี่ก็ได้
<laughs> เออ
เขา20,000
โอเคบ่อีกกี่นาทีดอกเดี๋ยวก็สิแบบเกิดประวัติศาสตร์นะ
จะได้ก็
บ่ล่ะ
เฮาเอิ้นว่าหยังก็เป็น ขี้ข้าเจ้าของดีกว่าแม่นบ่ล่ะ
พี่น้อง เออแม่นเออแม่นขี้ขาเจ้าของ
เฮ็ดน้อยได้น้อยเฮ็ดหลายได้หลาย
นายตัวเอง
เออเป็นนายตัวเองดีที่สุด
นี่เห็นว่าเขาก็มาถ่ายเขาก็ได้แบบจริงจัง
อันนี้ก็ยังบ่ได้ขับรถแม่นบ่ล่ะเออก็สมมุติว่าขับรถเขาก็มาหาถ่ายคลิป
มันขับรถกัน มันก็อยู่ได้เนี่ยลองถามรายวันมันเมืองเงินเท่าไหร่นี่เอาอีหลี
<laughs> บ่หลาย
บ่ได้
พอเดือนหนึงเฮาบ่ขาดหมื่นเฮาก็อยู่
นี่ไงหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย
เอาอีหลี
ได้มันเพราะว่าอยู่ได้มันบ่ล่ะเฮายังบ่ได้ออกไป
แม่น
คันเฮาสู้อีหลีมัน
ไกล
เฮ็ดหาเอาไอ้ออดอันใดมันพอสิได้เฮาของเฮาอยู่ได้อ่ะ
ได้เลย เฮาสู้คนเฮาหูจักเฮาหลายปานนี้น่ะเฮาบ่ต้องมาปูพื้นจัง
ผู้ใดบ่ฮู้จักเจ้าแน่ข่อยถาม
อุ้ยมูลเบิดพ่อใหญ่นี่ครับรถทางมูลเบิด
อันใดเฮาพอสิอยู่ได้อันใดเฮาพอสิอันนี้ก็คิดหาเอา
บ่รู้เรียก
สิเอามื้อละ300หรือสิเอามื้อละ1,000คิดเบิ่งดีๆได้หลายก็ได้หลาย
แมคโครเจ้าก็ฮู้เบิดตัวแม่นบ่ล่ะ
เออ
รุ่นไหนรุ่น
ไปเจ้าก็ไปตีเอาโลดแม่กูเจ้าก็ยัง
เอาอีหลี บ่จำเป็นบ่ต้องว่าตั้งใจ
เว้าโลดเจ้าฮู้จัก
รถ
สิไปขับ
ว่านั่นน่ะ
ดำเจ้าก็ฮู้รุ่นนั้น
แมคโครดอก
อืม
รุ่นนี้มันบ่ยากเดะล่ะเพราะว่าเจ้าของ
เออเดี๋ยวจะจับรถมาขายนั่นแหละ
ว้าย
เป็นนายหน้าพร้อม
โอ้ให้ไป
ขนาดนั้นเฮาก็
รีวิวด้วยนะเด้อ
ตะเวนไปเรื่อยๆเขตนั้นมันหม้องท้ายบืดบ่อยากเนาะ
โอ้ต้องโบทั้งพี่โบฮูจักไผเนาะก็ต้องพึ่งพา อาศัยบารมีซุปเปอร์ยาวอะล่ะ
เดี๋ยวเสียยาวเขามาเล่นน้ำกันไปกันนำเดี๋ยวไปหาตุ้งนุ้ยก็ได้
เอออยู่แถวนั้นผู้ใดฮู้จักก็ไปโลด
หาสาวนุ้ยไปหาสาวนุ้ย
เออ
บ่ไกลดอก
ตุ้งมุ่น
ตอนนู้นบ้านอยู่นากกไม่ใช่หรอ
บ่
อบตนากก
มุ่นอิหยังตุ้งมุ่นคือหยังนี่
อืม
น้องทุ่งมน
นั่นแหละ
อืม
อยู่หม้องนั้น
โอ
บ้านใกล้ๆ
้
ไปเล่นน้ำแกก็ได้แมคโครแกสองคัน
โอ้เดี๋ยวสิไปหาเล่น18ล้ออัน
บ้านน้องทุ่งมน
สาวตัน
นั่นแหละ อยู่หน้าโรงเรียนเลย
สงสารเราเห็นใส่เกียร์ยากยากว่ะ
เวียมันโจร <laughs> เวียมันโจร
โอ้ย แล้วยังเต้ยรอ
ไป
ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็อาจารย์ออสก็จะเดินทางแล้วครับ
อันนี้เขาก็เป็นเขาแนะนำในฐานะแบบ
ไปฮันนีมูนอยู่สระแก้ว
อืม
น้องนุ่งเนาะ
อืม
ก็เวลาอยากให้พี่ได้ดีก็
อืม
มีแต่เฮ็ดเอาสร้างเอาตัวเนาะผู้ใดสิสร้างให้ก็บ่สร้างเองจริงบ่ เหนื่อยปานใดก็ต้องสู้
ก่อสร้างไปก่อสร้าง ก่อสร้างโอ้ก่อสร้าง
ทางเลือกเขามันมีหลายมันบ่แม่นว่าบ่จำเป็นต้องไปดิ้นขับแมคโครอย่างเดียวดอก
บ่แม่นอายุของเราบ่แม่นน้อยๆแล้วก็คิดว่าอนาคตนี่สิมักลำบากหรือมักสำบายแค่นั้นล่ะเจ้าก็เลือกเอา
อืม
มันก็ต้อง
คันมักสำบายก็ซื้ออูกับหมอน
อืม เนาะ
นอนอย่างเดียว
<laughs>
ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ได้
แม่นค่ะ
บ่ต้องว่าไปดิ้นรนไปขับแมคโครดอกทางเลือกเขามีอยู่
โอ้มันก็งานสบายอยู่ตัวออฟฟิศกันทีน่ะ
เออ
โอ้มันก็แค่มันก็อยู่กับที่แม่นบ่ล่ะเราอยากให้
ไอ้ออด อืม ถามว่าขับไมโครนี่ใช้สมองหลายเด้เมื่อยเด้
เจ้า
มันก็
คันเฮ็ดคือข่อยนี่ยังสำบาย <laughs> ขี่รถเลาะไปขี่รถเลาะมา
มือกล้องเรียนเครื่องให้เลยคือกัน
แม่นบ่เนาะ
เฮ็ดโลด
อย่าว่าแล้วบ่คิดนั่นขี่รถเลาะทายน่ะ
คิดอยู่สิไปหม้องใดวะ
สิไปหม้องใดวะบักใด
เดี๋ยวข่อยสิ
บอกนำแน่วะ
พา FC ไปหามื้อเจ้าดอกอยู่อั่น
ไปหูหาหู ใหญ่ไปจักไปบ่ได้แล้วบัดนี้
หนองบัวลำภูหนึ่ง มันบ่ได้อยู่คนละต่างประเทศดอก
โทรก็บ่ติดว่าสิบัด
โทรอั่นขี่รถหาที่ตดพันเซาหมิ่นดอกฮอดแล้ว
แต่แม่เจ้าเวน
ไปได้ไปอยู่อาทิตย์นึงก็ได้เดี๋ยวหุงข้าวไว้ทากินอยู่หั่นล่ะ
ไปได้เอา
เออ
สีเขาไปน้ำดอกเขายากดอก
แจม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 
กินแล้วแล้วก็ออกไปเลาะ
เดี๋ยวโควิดเซา
อืม
เลาะแล้วค่ำมาก็
เดี๋ยวสิไปหา
นอนอยู่หั่นอีกแม่นบ่
พอกัน
ซ้ำบ้านอยู่หั่นล่ะอัน
ไป
อืม
หลังนึงอะ
รถอยู่ไส
รถอยู่นู่น
แล้วพุ่น
ไปเอาไปคือกันเลย
ไป
มาส่งนี่ผมว่ามา
ไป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 
11 โมง
หา
มาส่งทางอาจารย์ออด
ครึ่งโลด
ไป
ครับ
เดี๋ยวสิไปส่ง
ไปตำบักหุ่งเขา
อืม
ต้องหุ่นไปอีก
คนงานตัดอ้อย
ตาด้อย
ประมาณเป็น10ก็เลยบ่ได้ไป
โอ
เออไปตัดอ้อยซอ้ยนี่เป็นหยังซ้ำมื้อนี้
ไป ยังพอกัน
พอกันแท้ละ
ดีมีแห้งไปดีไปแม่
หลังจากที่รู้จักกันก็โดนเติบครับ
ไป
โดนเติมนะ
ก้าวหน้า
โดนเติบโอ้ยไปทีละคนไม่ละไอมันสิหักปัวลงนี่มันสิมุนอ้อยเนาะได้นี่
เป็นอ้อยเงาะชินเด้
เออ
เอาใส่ว่าสร้างเอาสร้างมาทำมาเปลี่ยนสายแม่ให้ เจ้ายังงงเลยจะสุดเจ้ายังงงเลย เอาไปยังนี่ไปขุดออกเฉยไหม
โอ้
โอ้
เฮ็ดพักอะไรไปขุดพักออกอีกไหม
ว่าจะจำใจจ่ายเวลาหามา
เอาย่างไปส่งหอดรถเลยบ่
นั่นตัว
ให้ย่างไปส่งหอดรถเลยก็ได้
ไป ไม่ โอ้ย
16 นาทีแล้ว
เดี๋ยว
เอานี่ครับ
เมียจะบอกว่าบอกข้าแล้วไปใช้กับเขาแล้วนะ
อาจารย์อ๊อดก็จะ เดินทางไปอยู่กับแม่แตงเป็นจริงเป็นจังครับที่หนองบัวลำพูอำเภอใหญ่ออด
สี
ศรีบุญเรือง
ไป
เอาผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงก็แวะไปหาอาจารย์อ๊อดได้ครับ วันนี้ก็
คนดังจะย้ายประเทศโอ้จะย้ายบ้านโอ้จะย้ายจังหวัด
อาจารย์อ๊อดจะไปอยู่นู่นแล้ว ใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเล่นกับอาจารย์อ๊อดได้เด้อ มื้อนี้ก็เป็น
สถานที่
มาผูกแขนครับอวยพรอาจารย์อ๊อดเดินทางไปอยู่พุ่นละ เดี๋ยว อยู่ดีมีแห้งมือได้บ้างๆก็ สินำไปหาอยู่พุ่นละครับ คิดฮอดคือเก่าละ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าละครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บๆ เอาที่ผ่านมาอะไรผิดพลาดก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจารย์อ๊อดก็จะเดินทางแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
ไปไปน้องรัก
เดี๋ยวพอกัน
เจอกัน
ไปไปไป ก็คิดถึงครับ อาจารย์อ๊อด อยู่ด้วยกันมานานก็ เป็นแบบว่าอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับนี่ ว้าย เป็นกันเองครับ ไปเดินทางปลอดภัยเด้อนี่ก็ได้ <laughs> ไปไปไป โอ้ไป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  เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปหาอาจารย์น็อตหนองบัวลำพูพุ่นละ อยู่ดีไม่แห้ง จะเล่นลุงเรื่องเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ